เดี๋ยวเราไปดูคลิป ท่านทักษิณนะคะ ให้โอวาทเด็กนักเรียน หนึ่งอำเภอหนึ่งทุนทั้งหมด เก้าร้อยยี่สิบสาม คน ที่โครงการที่ให้ไปเรียนต่อต่างประเทศ โดยใช้เงินจาก ภาษี หวยบนดินนะคะ ที่เป็นโครงการที่ท่านทักษิณเอาหวยใต้ดินขึ้นมาเป็นหวยบนดินเก็บภาษี แล้วก็เอาเงินส่วนที่เก็บภาษีส่วนนั้น มาเป็นทุนการศึกษาให้เด็กไปเรียนต่างประเทศ หนึ่งอำเภอหนึ่งทุนทั้งหมด เก้าร้อยยี่สิบสาม คน โดยที่ท่านให้โอวาท มันเป็นโครงการที่ดีมากๆ เพื่ออนาคตเด็กๆ แต่ว่าท่านต้องมาโดนดำเนินคดี ด้วยนี่แหละค่ะ โครงการนี้แหละ โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวไปฟังที่ท่านให้โอวาทเด็กนักเรียนกันค่ะ
พวกเราก็ตั้งใจเรียนให้ดีที่สุด เราต่างคนต่างทำหน้าที่ ผมจะทำหน้าที่แก้ปัญหา ให้บ้านเมือง ให้โอกาสพ่อแม่ของพวกหนูๆได้พ้นจากความยากจน พวกหนูไปทำหน้าที่ให้ดีที่สุด เรียนให้ดีที่สุด ตั้งใจทุ่มเทให้ดีที่สุด แล้ววันนั้นผมแก่แล้ว ผมทำต่อไม่ได้แล้ว พวกเรากำลังมามีพลัง มาทำหน้าที่ต่อทำให้ดีที่สุด หน้าที่อะไรก็ได้ที่ได้รับมอบหมายทำให้ดีที่สุด ชีวิตเป็นเพียงละคร บทบาทที่เขาให้เราเล่น เล่นให้ดีที่สุด แต่อย่าไปติดยึดกับมัน เท่านั้นเอง ทำให้ดีที่สุดในหน้าที่นั้น ก็ขอให้ โชคดีทุกคน ผมจะส่งเรียนให้จบ นะครับ ไม่ต้องห่วง ท่านรัฐมนตรีบอกว่าจะใช้เงินรุ่นนี้ประมาณ สามพัน กว่าล้าน จนจบ จบชั้นไหน ปริญญาตรี โทเอกไม่ให้ โทเอกเดี๋ยวกพอาจจะเข้ามาสวมได้กพหรือกระทรวงวิทย์หรืออะไรพวกนี้จะเข้ามาสวมได้ เอางี้นี่ เรียนให้เต็มที่ เรียนให้ดี มีปัญญาเรียนเท่าไหร่เรียนไป เรียนให้สุดๆไปเลย นะครับ เรียนนะไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่ต้องสอบสเตรทเอ แต่ว่าเรียนให้ได้ความรู้ เท่านั้นเองให้ได้ความรู้ แล้วก็อย่างน้อยๆแน่นอน ถ้าเรียนให้ได้ความรู้เนี่ย มันยังไงก็ บี บวก
ฟังคลิปแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ รู้สึกว่า ท่านมีแต่ความห่วงใยคนยากคนจนค่ะ คำพูดที่ท่านพูดออกมา ด้วยจิตใจที่ท่านเป็นห่วงคนยากคนจนที่เขายังลำบากอยู่ โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีค่ะ แต่ว่าทำไมคะ หลังจากรัฐประหารแล้ว ยัดคดีให้ท่านค่ะ เรื่องโครงการนี้ละค่ะ ท่านเป็นคนดีค่ะ คนไทยถึงมีท่านอยู่ในใจตลอดเวลาค่ะ ฝากไว้คิดค่ะ คนดีอยู่ในคุก แต่คนอะไรนะ ไม่ดีอยู่นอกคุกใช่ไหมคะ เอาคนดีอยู่ในคุกนะคะ